โซเชียลมีเดียแห่แชร์ชื่นชมตำรวจน้ำใจงามเข็นรถผู้พิการไปส่งบ้านขณะปฏิบัติหน้าที่ว.42 วันที่ 27 มกราคมโลกโซเชียลได้มีการแชร์คลิปตำรวจน้ำใจงามที่เดินเข็นรถผู้พิการไปตามถนนโพพระยาท่าเรือตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองโดยแชร์และส่งต่อในโลกโซเชียลพร้อมมีข้อความว่าตำรวจไทยน้ำใจงามทางสมาคมคนพิการจังหวัดอ่างทองต้องขอขอบคุณตำรวจกิติพงศ์ศรีอากาศสภ.วิเศษชัยชาญที่ช่วยเหลือคนพิการเข็นรถวีลแชร์จากบริเวณวัดบุญเกิดเพื่อจะนำคนพิการไปส่งณบริเวณแยกประปาวิเศษชัยชาญทางสมาคมคนพิการจึงขอขอบคุณเป็นอย่างมากครับจากการสอบถาม10ตำรวจตรีกิติพงศ์ศรีอากาศหรือหมู่ปอนเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.วิเศษชัยชาญเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมาตนเองได้ประจำจุดว.42 พิเศษอำนวยความสะดวกการจราจรบริเวณดังกล่าวเมื่อพบเห็นผู้พิการเข็นรถวีลแชร์มายังฝั่งตรงข้ามถนนเพื่อกลับรถมาจึงเดินเข้าไปสอบถามพร้อมให้การช่วยเหลือทราบว่าคุณลุงผู้พิการต้องการเดินทางกลับบ้านไปบริเวณแยกประปาวิเศษชัยชาญจึงช่วยพารถวีลแชร์ข้ามถนนและเข็นไปตามทางเพื่อไปส่งยังจุดหมายเมื่อเดินทางมาได้ประมาณครึ่งทางพบเห็นรถสมาคมคนพิการของจังหวัดอ่างทองผ่านมาพอดีจึงได้มีการพูดคุยสอบถามและได้พาคุณลุงพิการไปส่งต่อยังจุดหมายต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ